เออ สี่งวด ทั้งเทียมันเข้าฮอดข้างบนข้างล่างดิ
อืม
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็มี
เป็นสูตรคำนวณเลยป่ะจ้า
ที่แน่ๆมันก็เป็นล่างนั่นแหละ
โอ้ไม่อยากดังเนาะ ดังนะคะกราบนมัสการค่ะปู
นะเจริญพรเจริญพร
ค่ะ สูตรคำนวณปูนี่แม่นมาหลายงวดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาจากงวดละจ้าปู
ห้า สี่งวดเนาะสี่งวด
5งวด <coughs> 4งวด
สี่งวด
โอ้บาทนี้ก็
ล่างอย่างเดียว
บนได้ล่างค่ะปู
ล่าง
สูตรล่างอย่างเดียว
สูตรล่างบางทีมันก็เข้าบนนำแน่อยู่ดอก
จ้ากันบนล่างเลยเนาะปูเนาะ
บ่หมายความว่ามันมีเลขมานำกันนะแต่ว่าล่างมันมีอยู่แล้วแต่ว่าบนมันก็มานำกันไหม
จ้า
มันเจียมมานำมันต่อ
จ้าถ้าเกิดว่าจังใดนี่ คันแม่นี่เอฟ
วาง 37 37กับ62นั่นมานำกันเลย
ป้าดทั้งบนทั้งล่าง
มานำกัน
ค่ะ FC บ่ถือหลายบ่ปู
มันนั่น ว่าท่านได้ไปออกให้ผู้ใดไหม
โอ้ก็สั่นนั่นให้เบอร์โทรปูไปนำโลดเนาะเพราะว่าเพื่อ FC เขา อยากโทรหาอยากทำบุญนำเวลาถูกเนาะจ้าเนาะ
เออเอา
จ้าเอาปูอ่านเบอร์โทรเลยจ้าปู
อยู่ไสล่ะ
อ่านเบอร์ปูหรือให้ลูกจดเอาวะ
เอาเบอร์ผู้ขาเนาะ
จ้าจ้า
098
098จ้า
48
48
66
66
074
074
ครบบ่
จ้าเพื่อ FC ถือสิได้สร้างบุญนำเนาะเบิกทรัพย์กะ บ่ได้ไปหาปูดอกแนมเบิ่งส่งสิอยู่ไกล
เขาวงกาฬสินธุ์เนาะ
มัน ก็บ่ทันได้
อยู่ไกล
คันมันถือดูๆนี่มันบ่แน่มันมาหากันคือเก่า
แม่นบ่ปู
เขาวงกาฬสินธุ์บ่ปู
แม่น
จ้าเอาจังไดกะ FC โทรหาปูถ้าเกิดว่าอยากทำบุญร่วมปูสร้างหยังเนาะค่ะอยู่วัด
เดี๋ยวนี้มันก็ ว่าท่านได้สร้างหยังแต่ว่ากุฏิมันห่างเด้
โอ้อยากสร้างกุฏิ
มันพัง คันแม่นนั่นปีนี้ออกพรรษานี่คันบ่เฮ็ดนี่ ผู้ขาผู้นี้จากหลังนี่มันสิพังใส่หัวแล้วนี่
โอ้ปูกุฏิล่างตัวนี้
โอ้โห
แม่นมันสิห่างแล้วสิ ย้ายไปอยู่หม้องใหม่นะ
จ้า โอ้ยคันแม่นออกข้างช่องตั้ง ไล่แต่งวดที่แรกงวดที่หานี่ปูแล้วเลยเด้กุฏินี่เนาะ
โอ้เสร็จไปแล้ว อืม
เฮาก็บ่ทันได้มั่นใจดิเฮาบ่ทันได้มั่นใจ
โอ้ย เสียดาย
มันบ่มั่นใจเขาเลย
จ้า
ลองเบิ่งเดี๋ยวมันเข้า4งวดแล้วตัวนี้เอาก็ดีว่าอยู่เด้
ว่าเป็นหยังค่ะปูเฮาเริ่มใหม่ก็ได้ FC ตามคือเก่าค่ะ เลขปูนี่มีวิ่งมีเลขวิ่งบ่จ้า
เลขวิ่งบ่มั่นใจว่าเลขวิ่งนี่
บ่มีจับคู่ไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
จับคู่เลยเอาเลยจับคู่เลย
มีตัวใดแน่นอนค่ะปู่
60
แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ60จ้า
71
71จ้า
72
72ค่ะ
82
82
93
93
61
61
87นี่แหละตรงนี้แหละ8คู่
87
บ่ต้องกลับเลย
โอ้บ่
มันสิออกมันสิบ่ออกกลับมันก็เลย คันตัวได้เน้นคือกลับตัวนั้นเด้อสิเน้นให้อยู่
จ้า มีตัวเน้นตัวใดค่ะปู่
มีเน้นมี เน้น71
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อดูวงกลมระบายสีไว้ก่อน แต่ซาเด้อปูตัวเน้น71นี่คือกลับด้วยนะคะ กลับพร้อม
71
ตัวเน้น
72
72
87
เดี๋ยวได้ค่ะปูตัวใดก่อนจ้า
87
87
82มันมีละ4คู่เด้อ
ตีคู่ให้กลับด้วยที่เหลือบ่ต้องกลับ
แม่น4คู่ ล่างอย่างเดียว
โอ้สูตรล่างอย่างเดียว
บ่ต้องขึ้นบน
จ้า
ขึ้นบนแสดงว่าผิด อันอยากขึ้นบนก็กลับคูณโลด
จ้า
ฉันเฮามีเงินวะ
ติ
ตามเห็นมานี่มันก็บ่มันบ่ค่อยไปบนนะ
จ้า เออ
บ้านเชียงไหม
โอ้ยอยู่บ่ไกลเบิกทราบจ้าอยู่หนองหาน
เอ้าก็บ้านเชียงก็อยู่หันตัว
แม่นเลยบ้านเชียงมาหนองเมกนี่กับหนองหานแม่ปู
อันลาบัดเนียนเพราะว่าผู้ขาเสียก็เลยผู้ขาก็เลยมาเลย
ปูเป็นคนบ้านเชียง
มาในพรรษาเลย ก็เลยมาอยู่พี่เลย
โอ้ปูเป็นคนบ้านเชียงบ่ค่ะนี่
บอกว่าพี่อยู่ร้อยเอ็ดพี่
โอ้
อยู่แต่ว่า เป็นคนมักไปอยู่แถวแถวเขาวงนั่นล่ะ
จ้า
มักหมองอยู่ดู
คือธุดงค์ไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้กุฏิสีห้าง
ที่ห้างนี่แหละก็เป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสเพิ่นพุ่นละ
จ้า
เฮาบ่แม่นเจ้าอาวาส
จ้าเฮากะ
เฮามาอยู่อาศัยเพิ่นเฮาอยู่อาศัยเพิ่นซื่อ
ค่ะคันแม่นเฮาบำรุงก็ได้คือเก่าเนาะปูเนาะ
ได้คือเก่าแล้วคันผู้ใดใจบุญได้คือเก่ายังดีตัว
จ้า เอา FC มีโชคมีลาภกะ เผื่อมีผู้ใจบุญเนาะปูสร้างกุฏิให้ปูใหม่ให้อาจารย์ใหม่เนาะค่ะ
เออ เออ
แปดหางบ่หลายที่บ่มีสามตัวบ่จ้า
สามตัวบ่มีแล้วมัน สามมันเป็นเลขล่างไหม
มันเป็นเลขล่างเลยบ่มี
เออมันเป็นเลขล่าง
แต่ก็กันบนไว้ด้วยเนาะปู่เนาะ
เออ
กันพลาดเนาะค่ะ
ขันโตมากันขันโตมาขันแม่นบนเจียวคู่เดียวเด้อ
คู่ใดค่ะ
เอาบนอย่างเดียว74
บน74แล้วนะคะปู่
เออ
74ว่ามีสองตัวเท่านี้เห็นบ่จ้าชุดบน
374
74แล้วก็ 374ฝันจังไดค่ะปู่
ฝันเมื่อคืนนี่ดิฝันเมื่อคืนนี่ มันเป็นคล้ายๆคือยังคนโสกันแม่ว่ามันสิออกแล้วบัดนี้ ตีหาขึ้นมาเอาแกล้งเราตัวนี้ไว้ เลยที่อาบน้ำบ่ทันเขาเจ้าไหม เดี๋ยวสิไปตีแล้วขั้นบ่ทันนั่นมันก่อนสิแกล้งกันเลย ฝันแล้วตื่นกันเลยไหม
อืม
คนที่แกล้งนี่แหละนี่ตัวนี้แหละนี่
ตัวใดก็ปู่
เนี่ย374นี่แหละ
สามตัวเด้
ลุกขึ้นมาเขียนไว้นี่อย่าลืม
ฝันจังไดก็ค่ะ
มันว่าเลขมันเลขเขาเจ้าโสกันเขาเพิ่นโสกัน
ผีโสกัน
เนี่ย คนโสกันสิเป็นผีนั่นแหละมันโสกันล่ะ มันได้ยินในหูพอดีนะ
อืมเด็กผีโสกัน ว่าเลขสิออกปะค่ะปู่
มันบ่ได้ว่าสิออกบ่ออกดอกมันได้ยินมันเว้าก็เลยว่า มันเล่งรางวัลตัวใดทีนี้มันบ่ได้ว่ารางวัลนั้นรางวัลนี้นี่ได้ยินแต่ว่าตัวนี้นะ
โสกันโลดว่า374โลด
เออ374โลดก็เลยเขียนไว้เฮ้ย ไม่ได้ยินพอดีตัวนี้พอดีเลย
อื
ลุกขึ้นพอดี
ม
เฮาก็อย่าซื้อหลายจัก20
คักคักเลย
บาทก็ได้
ค่ะ
เออจัก20 บาทอันที่มันเป็นฝันบ่แม่นนะที่มัน ให้เพียเป็นผีหัวหล่อนนะผีขี่ผีขี่ตัวไหม
ค่ะ จ้าเป็นความฝันเนาะปู่เนาะ
เนี่ยเป็นความฝันมันบ่สู่นี่ล่ะบ่สู่ล่างดอกล่างแค่แน่นอน
ค่ะ อาจสิมาได้ก็ได้เนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่ง
เออ อืม
เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
ตัดให้ตัดเอา74นี่มา74นี่แหละ
จ้าเอาจังไดกะมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณปู่ค่ะเดี๋ยวสิโทรสัมภาษณ์ใหม่
ให้สุขๆกันหมานเด้อ
จ้า ปู่ไม่อยากดังหรือว่าปู่กุฏิล่างเนาะค่ะผีโซกันว่า374คือความฝัน ส่วนเลขสองตัวล่างชุดล่างนะคะจะมี8หาง ที่เฮ้าไม้ไว้ตัวเขียวๆนั่นคือตัวเน้นของปู่นะจ๊ะ FC กับพิจารณานะคะ แนวทางมีความเสี่ยงนะคะทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมื้อนี้ถือว่าโชคดีเนาะค่ะกุฏิปู่กำลังสีห่างเนาะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดอยากสร้างกุฏิหรือว่าอยากติดต่อปู่ไปถวายน้ำถวายหยังกับ098 486 6074เนาะค่ะทางแอดกาไปบ่ได้เนาะ ปู่ส่งสีอยู่ไก่อยู่เดี๋ยวเด้อค่ะซูมให้ FC ชัดๆนะคะ เป็นแนวทางมีเขามีรถให้พิจารณาก่อนสื่อเด้อค่ะ